นะครับ ผมจะถ่ายเหรียญนี้อีกทีหนึ่งนะครับ จะให้ดูทุกจุดทุกจุดดูกันช้าๆนะครับ เหรียญไหว้ครูปีหกหก นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรุ่น หัวใจเจ็ดตำนานนะครับ ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ แกะกล่องออกให้ดูเลยนะครับ ตัดออกแล้วนะครับ เป็นคลิปที่สอง นะครับ ตัวนี้เป็น ลายเซ็นนะครับ เหรียญหล่อนะครับตัวนี้เป็นลายเซ็น ตัวนี้เป็นเลข number นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ชัดๆตัวนี้เป็นโค้ดนะครับ นี่นะครับ ทำให้เห็นตัวเลขชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับว่า เป็นเลขอะไรจะขยายใหญ่ให้ดูนะครับ สี่สองแปดนะครับ สี่สองแปด สี่สองแปดเป็นเลข number นะครับ ดูให้จะๆเลยนะครับดูช้าๆ เห็นไหมครับ เห็นเลข number ไหมครับนี่ นะครับ สี่สองแปดที่ถ่ายไปนั้นก็ไม่ได้ให้ดูนะครับโอ้มือสั่นสี่สองแปดนะครับชัดเจนนะครับอันนี้ เป็นลายเซ็นนะครับ นะครับอ่านเอาเองนะครับอ่านลายเซ็นไม่ได้นะครับ อ่านเป็นลายเซ็นเหรียญเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อแต่คม นะครับ ฝั่งนี้เป็นโค้ดนะครับเหรียญหล่อนะครับ นะครับ สุดยอดสวยจริงๆนะครับ เลข number สี่สองแปดนะครับ นะครับดูด้านหลังเลยนะครับ นะครับดูด้านหลังตรงนี้ น่าจะ รวยนะครับรวยเฮงๆรวยนะครับ นี่ก็เป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับข้างล่าง นะครับ รวยเฮงๆรวยนะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมหาศิลานะครับสิริจันโท นะครับรุ่น นะครับรุ่นอยู่ข้างบนนะครับเหรียญหล่อ นะครับแต่หล่อชัดเจนนะครับ นะครับรุ่นหัวใจเจ็ดตำนานนะครับเจ็ดตำนาน นี่ล้านนะครับ ล้านนะครับ ครับ นี่ด้านหลังนะครับหรือเป็นเหรียญหล่อนะครับตรงนี้ ว่าเป็นโค้ดก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นรู นะครับเป็นรู เป็นเจาะรูนะครับ เจาะรูแล้วมีผงพุทธคุณมาอุด ผงดำๆนะครับ ดูช้านะครับนี่ผงดำๆดำๆขาวๆนี่แหละครับ เป็นเหรียญหล่อเลยครับหล่อ ครับ ก็มีมีรอยประกบนะครับหล่อมีรอยประกบนะครับนี่รอยประกบกันหน้าหน้าด้านหลังนะครับ นะครับ เหรียญหลังนูนนะครับเหรียญหลังนูนข้างบนนี่ก็คงจะเป็นช่อตัดนะครับเป็นช่อตัดเทลงมาจากข้างบนนะครับจากบนหัวเราก็มาตัดนะครับฝั่งนี้ไม่มีรอยตะไบนะครับ มีแต่ รอย พิมพ์ประกบกันนะครับ สวยงามจริงๆนะครับสวยงามจริงๆนะครับดูตาท่านทีครับ ตาเหมือนกับ เหรียญนี่เหมือนกับ มีชีวิตนะครับ สุดยอดสวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ดูลายเซ็นทีครับเลข number ก็สวยเมื่อคืนไม่ ไม่ได้บอกนะครับวันนี้บอกหมดดูทุกจุดเลยนะครับดูช้าๆนะครับ นี่โค้ดนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ดูตาท่านดีครับ ตาเป็นมีเม็ดนะครับ ตรงลุม คางตรงอะไรมีเส้นนะครับตรงคอมีเส้นนะครับ สังกติลายเซ็นอยู่กับสังกตินะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าทองกำลา ทวนทองกำลานะครับ โทรเลยนะครับ ถ้าชอบนะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปขอบคุณครับ